สวัสดีครับวันนี้เราจะไป ทำบุญนะครับ ได้โอกาสไปที่วัด เอ้ยมันสตาร์ทมือ ใส่เกียร์หนึ่ง ใส่เกียร์เกียร์ศูนย์ ใส่เกียร์ว่าง ไปกับพี่บัวนะครับ แล้วก็น้องโน ถ่ายโน่นะเดี๋ยวโน่ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปทางนี้ดีกว่า เฮ้ย รู้สึกชื่นจะห้าวๆนะครับ ไปทางพี่ดีกว่าทางพี่ดีกว่า บ้านเขา ตามไป ที่เพิ่งเล่นน้ำเสร็จในอ่างน้ำนะมันได้ <laughs> ดู เฮ้ย เละเลย เอารถคุณลุงสมพรไปนะครับ ไปแล้วครับแก๊งหมาไปแล้ว ใช้ อ่าซัมซุงถ่ายนะครับ มันกลับหน้ากลับหลังได้ จะใส่ตอนเช้าแหละมัน มันอะไรอ่ะ มันเปียกนะครับพระก็ท่านก็ไม่เดินมา เสร็จ ก็ว่าจะพา พี่ฟ้าแกบอกใส่วันไหนก็ได้ครับเราเออไหน พาบัวออกเดินข้างนอกด้วยดีกว่า จะได้ใส่บาตร มองข้างหลังในขี้ใครเต็มเลย ประตูมาลอยไปข้างหน้าแล้ว หัวทาน้องนะ ถ่ายโน่เดี๋ยวตื่นมาอีก แต่ก่อนเล่รถอ่ะ เฮ้ยอะไร แน่แน่ โอ้ดูเมฆครับ แฉะนะ ประตูมาลอย จะขึ้นรถแล้วบอกว่าข้างหน้ามี เหตุด่วนเหตุร้าย แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง อ้วน หลังนี่โค้งงออู้ โดน ถางตีไปหนึ่งดอก หลังนี่โค้งงอเลยนะเองนี่ อืม เดี๋ยวพ่นอันนี้มานะ แฉะ ข้อเสียของหน้าฝนนี่คือแฉะ พอแล้ว <laughs> ดูหางดิ ข้อดีก็คือ เอ้ย โอ้ยโอ้โห ไป เฮ้ย เอาลูกไปลูกไป เปียกหมดแล้วนี่ เอาละครับมาวัดกับมาบ้าน เปิดศึกกันแล้วครับ ตอนนี้กำลังมึงมาดิมึงมาดิ กูมาเยอะเออกูก็มาเยอะเหมือนกันมึงมาดิโอ้โหเอ้ย เออ นี่ เอาละครับ โอ้ยเอาละครับเอาละครับโอ้โห มาวัดกับมาบ้านนะครับ มีช้างเป็นกรรมการ โนดิดแล้วโนว่าแล้ว ไม่ได้ออกข้างนอกบ่อยนะโน หางประมาณเปิดเทอร์โบประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ได้อยู่ โน หนูใจเย็นโน ไม่ต้องห่วง เฮ้ย เฮ้ยโนระแวงละ อืม นี่ถ้าเป็นถนนนี้ก็ดีอย่างหนึ่งครับมัน แห้งไวมัน ไม่แฉะไม่ชื้นนะ เอาแล้วเอาแล้ว แก๊งหมาวัด อ้าว อย่าตีกันมุสู เราจะเห็นประจำเลยเห็นไหมเห็นแล้วนะ ใส่กันแล้วเอาดิ ไปก่อนได้เปรียบอ่ะเฮ้ยถอยก่อน ถอยไปหาเพื่อนก่อน เออ ไปก่อนได้เปรียบอ่ะดิ อันนี้กูยืนอยู่ข้างหลัง รอดูเชิง พี่บัวลูก ไม่รู้ เย้ อืม โนอยู่ข้างหลังครับ โนอยู่ข้างหลังนู่นนะ ถึงกับปีดนะ ปีดไปให้เดินแซงเลย ง่ายแบบนี้คือเบิร์ดวะ ง่ายไข่กันวะ ตัวนี้คือไข่เบิร์ดวะ
รู้ว่าเบอร์ฟู
เบิร์ดออกขาไม่หัวเลยนะ
ว่าเป็นหน่อย
แมนอยู่ อ้าว เสียงช้างใครร้องโอ้โหบรรยากาศ feeling good มากครับ บรรยากาศดี บรรยากาศดีมากครับ เอาละฮะ โอ้เหมือนเสียงไดโนเสาร์อะ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็อุ้ย สมัยเมื่อล้านปีที่แล้ว เฮ้ย มันคืออะไรวะ ไดโนเสาร์ ร้อง ไดโนเสาร์ร้องเนี่ยเหรอ เฮ้ย เอาไงดี เป็นเสียงมันจินตนาการไปได้นะเป็นเสียงไดโนเสาร์สมัยก่อน เฮ้ย เสียงไดโนเสาร์ เฮ้ย แม่ไอ้ไพวันนั่นน่ะร้องใหญ่เลย หลวงตา หลวงตาหารอยู่บ่ ใส่สังฆทานหน่อย พี่ฟ้านู่นพี่ฟ้านู่นกุฏินู่น โอ้พระเสร็จแล้วนี่ เกือบเสร็จแล้วนะ นี่ฮะ ว้าว หาหลวงตาก่อน อ่าเดี๋ยวรอหลวงตาแป๊บนึงนะครับ